มาในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะคะ โดยกรมพัฒนาชุมชนก็จัดโครงการประกวดลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญาและงานหัตถกรรมค่ะ กระทรวงมหาดไทยจัดโครงการประกวดลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา และงานหัตถกรรม จุดดำเนินการภาคใต้จังหวัดสงขลา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสงขลามีผู้ผลิตและผู้ประกอบการประเภทผ้า สมัครเข้าร่วมประกวด สิบสอง กลุ่มนะคะ และส่งผ้าเข้าประกวด เก้าสิบเอ็ด ผืน ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดไว้ ที่ผ่านมากรมพัฒนาชุมชน ได้เน้นการส่งเสริมให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการประเภทผ้าผลิตและย้อมผ้าจากเส้นใยและสีธรรมชาติ เพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะจากต้นไม้ประจำจังหวัด และพืชพื้นถิ่นที่มีอยู่ในจังหวัดสงขลานำมาย้อมให้ได้สีที่สวยงามแตกต่าง ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิต และผู้ประกอบการประเภทผ้าได้เป็นอย่างดี สำหรับรายได้จากการจำหน่ายผ้าของจังหวัดสงขลา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการ มูลค่ากว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท สูงกว่าปีที่ผ่านมาถึง หนึ่ง เท่าตัว นอกจากนี้จังหวัดสงขลาได้มีการรณรงค์เชิญชวนให้ชาวสงขลาสวมใส่ผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม วัน จัดงานเดินแบบผ้าไทยการกุศลในงานกาชาดและงานประจำปีของจังหวัดสงขลา งานกาชาดของอำเภอ และส่งเสริมให้นำผ้าไทยไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นกระเป๋า หมวก รองเท้า และผลิตภัณฑ์อื่นๆ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน ภูมิปัญญาเพื่อพัฒนาผ้าไทยจำนวน สอง ศูนย์ ได้แก่ที่วัดโคกเปี้ยว ตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง และที่บ้านนาเสมียน ตำบลนาทับ อำเภอ ตำบลนาทับ อำเภอจะนะค่ะ
ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่างานหัตถกรรมครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการผ้าไทยที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกทรงมุ่งส่งเสริมให้คนไทยสวมใส่ผ้าไทยที่หลากหลายรูปแบบตามความทันสมัย และก็มีการสวมใส่ผ้าไทยในทุกโอกาส แต่อย่างไรก็จะต้องขึ้นอยู่กับการพัฒนาลวดลายและการออกแบบตัดเย็บให้มีความน่าสนใจ จึงต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ด้านผ้าไทย มาถ่ายทอดความรู้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ เพื่อให้มีทักษะในการสร้างรายได้ สร้างอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้พระองค์ทรงสอนให้ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อโลก ทรงให้ความสำคัญกับการใช้สีธรรมชาติ จนกลายเป็นแฟชั่นแห่งความยั่งยืนรวมถึงส่งเสริมเรื่องของการตลาด ด้วยการเพิ่มเรื่องเล่าที่มาของผ้า การพัฒนารูปแบบแพ็คกิ้ง การจัดกิจกรรมสวมผ้าไทยเป็นวิถีชีวิตประจำวัน รวมถึงการถ่ายทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ให้อยู่คู่กับสังคมไทยต่อไป
ประกวดนะครับผ้าของ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้รวมทั้งงานหัตถกรรมต่างๆนะครับอันเกิดมาจาก พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงมีความปรารถนาดีต่อพี่น้องคนไทยทุกภาคนะครับ ในการที่จะให้พัฒนาอาชีพนะครับให้มีคุณภาพที่ถูกใจผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภูมิปัญญาผ้าไทยกับงานหัตถกรรมไทยซึ่ง เรามีหลากหลายกันใน เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ความเป็นสากลหรือความเป็น ที่ถูกใจของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับก็พระองค์ท่านมาเติมเต็มให้ วันนี้มี ชิ้นงานเข้ามาเนี่ยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าชิ้นนะครับแล้วก็มีจำนวนชิ้นงานที่ ผ่านเข้าไปชิงชนะ เลิศระดับภาคนะครับถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชิ้นด้วยกันสูงมากกว่าปีที่แล้วเนี่ยถึงสองเท่าตัวนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจเพราะว่าคุณภาพที่ดีขึ้นปริมาณการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นย่อมหมายถึงรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นของพี่น้องคนภาคใต้ภายใต้ การ สนองแนวพระราชดำริที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานให้